ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปิยสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องบุญและบาปที่จะติดตามตัวเองไปในภพภูมิต่อไป ก็ความในพระสูตรนั้นมีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าบุคคล รู้ว่ารักตน ก็ไม่พึงชักนำตนไปในทางชั่ว เพราะความสุขนั้นบุคคลผู้มักทำชั่ว จะไม่ได้โดยง่าย เมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำ ก็จะต้องละ ทิ้งภพมนุษย์ไป ก็อะไรเล่าเป็นสมบัติของเขาและเขา จะนำอะไรไปได้ อันหนึ่งอะไรเล่า จะติดตามเขาไป ดุจเงาติดตามตัวไปฉะนั้น สัตว์ผู้จะต้องตายในโลกนี้ ทำกรรมอันใด คือบุญและบาปทั้งสองประการ บุญและบาปนั่นแลเป็นสมบัติของเขา ทั้งเขาจะนำเอาบุญและบาป นั้นไปได้ อันหนึ่ง บุญและบาปนั้น ย่อมติดตามเขาไป ดุจเงา ติดตามตัวไปฉะนั้น เพราะฉะนั้นบุคคลควรทำกรรมดี สะสมไว้ซึ่งสมบัติในโลกหน้า เพราะบุญ เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ในโลกหน้า ข้อความเหล่านี้ มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสคาถวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าข้อที่หนึ่งร้อยสิบห้าหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม อาตมาภาพนำมา เผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา เพื่อจิตของตนเองจะได้คิดในแนวทางที่เป็น สัมมาทิฏฐิ และหาที่พึ่งให้กับตนเองทั้งโลกนี้และโลกหน้า เพื่อ มรรคผลนิพพาน ในการต่อไปนั่นเอง เพราะการที่คนเรา จะบรรลุความดี คือมรรคผลนิพพานได้นั้น ก็ต้องอาศัย บุญ อาศัยบารมี ในทางที่ดีที่ตนเอง ประพฤติดีแล้วปฏิบัติดีแล้ว เพื่อให้เข้าสู่ครรลอง ของมรรคผลนิพพานนั่นเอง อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญ เจริญพร